นำเสนอนวัตกรรม เทคโนโลยีใหม่ๆ รวมถึงทิศทาง มุมมอง และกลยุทธ์สำหรับการดำเนินธุรกิจบนบริบทของโลกที่เปลี่ยนแปลงไป ยกระดับ
รวมทั้งประสานนโยบายและดำเนินการกับรัฐหาทางแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการประกอบอุตสาหกรรม ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างโอกาสในการองค์ความรู้และเกิดการถ่ายทอดองค์ความรู้จากงานวิจัยของสถาบันการศึกษา และได้ร่วมกันแสวงหาโอกาสทางการตลาดโดยร่วมลงทุนกับหน่วยงานต่างๆ การแลกเปลี่ยนและเสริมสร้างความรู้ประสบการณ์ แลกเปลี่ยนข้อมูลทางด้านวิชาการต่างๆ รวมถึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องในการส่งเสริมและสนับสนุนการประยุกต์ใช้ผลงานทางด้านเทคโนโลยี เพื่อเป็นเครือข่ายทางด้านวิชาการและสนับสนุนการดำเนินงานให้บรรลุผลสำเร็จเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาต่อยอดและพัฒนาธุรกิจให้สามารถ
อุตสาหกรรม สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ กับ สิบสี่ มหาวิทยาลัยเครือข่าย อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือ ภาคอุตสาหกรรมนับเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญในเศรษฐกิจไทย ถ้าท่านทั้งหลายได้มาฟังในวันที่ผมได้เปิดงานเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ผมคิดว่าขณะนี้เนี่ยนะครับ ภาคอุตสาหกรรมเองเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องยนต์ทาง จี ดี พี ที่มีความสำคัญ
นเรศวร มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์บนเวทีร่วมบันทึกภาพผลิตภัณฑ์อื่นๆที่สามารถต่อ